สิอีเหี้ยเนื้อจะเน่าไอ้สัตว์ เนื้อจะเน่าอ่ะเอ็ม
ทำไงอ่ะ
ทำไงดีวะ
ดม
โอ้ผักวังคือ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกะว่าทุกคลิปนี่ไม่ให้กูได้ตัดดีๆเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
คือ อุ้ยเอ็มไอ้เหี้ยแดกเนื้อแม่งเพิ่มเลือดมาสองอัน เนี่ยเอาไปดิ เอ็มเอาไปดิ
แน่นอน
เอ็มไปเลย อืม
เฮ้ยกล่องแตก
อ้าวแล้วถูผ้าแม่มึงเหรอ
มันคือกล่องอะไรวะ
โอ้ มึงรู้ป่ะไอ้เหี้ยเอ็มแบกมาไกลมากเลยนะ
<laughs> คือมึงแบกมาอย่างเงี้ย <laughs>
นี่ไปอ่ะเอาไป
ไอสัตว์จะพังแล้วมาให้กูดูมีเหี้ยอะไร กูจะตายอ่ะ
หาอะไรกินดิไอ้โง่
เรียบร้อยกูตายแล้ว <laughs>
เอาอยู่ไหนเนี่ยมาเอาดาบไปดิ นี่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 
เป่ากระเป๋ากูอยู่ไหนวะ
กลางคืนมันมี skeleton อ่ะ
ดาบแตกๆเนี่ยนะ
ฮะ
โอ้โหยี่ดูคือจัด
แล้วแล้วคุณต้องทำอาหารกินยังไงอะ
อะไรวะ นั่นไงเตาอะ
กดไม่ได้อะกดไม่ได้อะกดกดยังไง
นี่ไอ้สัตว์นี่
อันนี้เหรอ
เตานี้ไว้ผิงไฟอย่างเดียวกันหนาว
ไม่มีของกินอะ
แล้วอีเหี้ยไข่ดาวเนี่ยมันไม่ใช่ของกินหรือไง เอ็มจัดการเลยเนี่ยไอ้ตากูมีลูกกู
กลับกับแมงแสน
กูมีลูกธนูให้นะอ่ะ นี่ไอ้เหี้ย ตาลูกธนูเนี่ย ลูกธนูไอ้สัตว์ได้ยินไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยเรียกไม่ค่อยจะมา
เพื่อน
ฮะ
ช่วยกูด้วยกูเลือดเหลือหนึ่งมันกูพามาแล้ว
กินไข่ดิ
กดกินยังไงวะ
มึงก็ก้มก้มหัวเข้าไปใช่ไหม มึงก็เห็นหันก่อนเลย มึงเลยหันไปใช่ไหมมันจะเจอใครนั่นแหละมึงกินได้
อืม เฮ้ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
สร้างบันไดขึ้นไปตีไอ้นั่นไง
ไม่เห็นขึ้นได้เลย แซกขึ้นไม่ได้อ่ะ แซก แซกเพลงขึ้นไม่ได้วะมันขึ้นได้แล้ว
ก็มันยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวว่าพัง
ไอ้บันไลเอ้ย
เอ็มมึงก็ไปอ้าว อย่าทิ้งกู อย่าทิ้งกู
อะไร
อย่าทิ้งกู
พี่จะโดนทิ้ง ดีกว่า
<laughs> ไอ้เหี้ยกูมือเปล่าแล้วตอนเนี้ย แซก แซก กลับ กลับมาแซก เฮ้ยมึงเอา pickaxe มึงไหมกูยืมไปดิกูอยากตีมั้ง
ไม่ให้
เร็ว
กูค้ามาอันเดียวไอ้เหี้ยสาเลว
มึงก็ให้กูไงแล้วมึงก็ยืนรอ ดีจะตายปะ
มึงมาคอยแบกของให้กูนี่มา
เอ็มมันไม่ มันไม่เอาเว้ยเอ็มมันไม่ยอมเว้ย
ทำไมแจ็คไม่ยอม
แซกอย่าทิ้งกู
หืม พี่กูยังไม่ได้ทิ้งไอ้เหี้ย ถ้ากูทิ้งกูไม่บอกมึงหรอกไอ้สัตว์ คนนี้ได้ไหม
เอ็ม เอ็มดูแลเพื่อนมึงหน่อยนะ แซกจะทิ้งกูจริงๆเหรอ
เหี้ยกูยังไม่ได้ไปได้เลยเหี้ยกูกูทิ้งอย่างเดียวเลยเว้ยเอ็ม
มึงก็ดูกูดิกูโดนลุมสี่เนี่ย แซกเร็วแซก
ไหน โอ้ยเหี้ยโอ้โอ้โอ้ตาตากูก็จะตายว่ะเพื่อนไปแล้ว
ขออย่างเดียวอะกูขออาวุธกูขออาวุธอันหนึ่งอะกูพอใจเลย
ตากลับกัน ตากลับกัน อาวุธเชี่ยอะไรล่ะ โอ้ย ตากลับตากลับกลับตากลับ
ตากลับตาตา
ไป
นี่นี่นี่ปะ
เออกูบอกอยู่ว่าทางออกอยู่ตรงนี้มึงพากูเดินไปไหนไม่รู้ กดออกไงไม่เห็นออกเลย
กดอีอ่ะ
ยังอยู่ที่เดิมเลย แม่กูโดนต่อยตูดอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยกูบั๊กแล้วกูตาย
ตา มาโผล่ไหนน่ะ ไอ้ตา
หืม
อ๋อนี่นี่บ้านเราทางนี้ ไอ้เหี้ยมาโผล่คนละรูไอ้สัตว์
I'm hungry. Oh, I'm hungry.
ไอ้เหี้ยผลไม้เต็มลองแอมมังกรีอย่างเงี้ย
I'm hungry. Oh, oh, I'm hungry.
อามหักกุย พอใจมั้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยแมงมุมไอ้สัตว์อย่าพึ่งไว้ก่อน ย้า
เหี้ยไม่ยำเลยสั่งปลาธนูเนี่ย
เอ็ม
ธนูอีกแล้วอ่ะ
ไอเอ็มไอเอ็มมันบอกกูเมื่อกี้เนี่ยว่าใครเพื่อนมึง
ธนู
เหรอ
ฮะ
เออ
ถามจริงอ่ะ มึงสองคนอ่ะเป็นเฮียอะไรกับธนูให้กูอยู่นั่นแหละไอสัตว์ ไอ้เฮียนี่ก็ธนูไอ้เฮียนั่นก็ธนูเป็นเฮียอะไรกัน เป็นเฮียเออกูเล่นธนูก็ได้
หาโจร
<laughs> โจเลย รอเฮียอะไรล่ะ
เออ
อืม
เอาดิ
นี่
กูแอบเอาดิ
เปิดก่อนได้เปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อนได้ปูด
เฮ้ยสวยสวย
อุ้ยเอ็มเอ็มพังเอ็มพังพังธนูพังธนูพัง
นะสวย สวย โอเค
นี่
หาดาบนี่ไง
โจรไอ้สัตว์ โจรนะ
ตาเอานี่ได้
ตอนนี้มันกูทิ้งของก่อนมึงมีของอะไรซ้ำกูมั่งมึงเคลียร์กระเป๋าดิ
ไม่บอก
เอ้ยโจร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 จริงโจรจริง
เหี้ยละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ็มหัวใจกูมีเก้าดวงอะไอ้สัส
โมไม่เชื่อหรอก
ครับไอ้นี่ไงไอ้ ฮิวแชมอะ
ทำไม ตายโอ้กระจอกว่ะตาไม่ไม่ได้อุ้ยเยอะจังวะ
ไม่ได้แดกกูหรอกเอ็มกูบอกเลย มึงกับกูมันคันเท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  เอ้า
ไอ้ที่บอกไม่ได้แยกกูไอ้สัส พูดมาได้ไอ้เหี้ย
ไอ้แซก ไอ้เหี้ยเอ็มตายตอนนั้นตากูเลยสัส
แต่
อาเดี๋ยวกูคราฟเอโร่ให้เอาเปล่า
เอาเหี้ยวอ่ะ มันแบบเหี้ยเหี้ย
เอ็มมาเกิดที่บ้านเหรอ
เอ็มเอ็ม เอ็มสวนมาสวนมาสวนมา
อืม
เร็วๆเก็บแรงอยู่เก็บแรงอยู่สวนมาสวนมา
เหี้ยแม่งฉลาดไอ้สัตว์ป่าหลักนะไอ้เหี้ย
โอ้ยจะตายบนปลายหิน เจ๊งปลายหินนี้
ไอ้สัส
ธนูใครอ่ะ
อุ้ยโห
ไอ้เหี้ยตาโดนอะไรอ่ะ
โดนเหี้ยอะไรกูยิงธนูใส่มัน
เฮ้ย
ไอ้บี
เอ็มละว่าเราไม่ต้องห่วงมันแล้วเว้ย
<laughs> แซกมันอยู่ไหน
มากูลากมันมาแล้ว อยู่ตรงกูเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้โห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 
โคตรแรงไอ้
โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
บ้า
โอ้โห
เฮ้ยเหี้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ตายกูว่าตาย
โอ้โหมีธนูด้วย
เพิ่มเพิ่มหัวใจดิ
อุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยธนูโคตรแรง
ตายไอ้ควายนี่ไงเอ็มเกิดบอสายมือไอ้ขวามือไงเกิดบอ แบบ
เออ
เอ็มมึงหนีอะไรมา
ฮะ
ใครมันลอยมากระดา
เอ็
เลย
ใคร
มมึงหนีอะไร
นะ
ใครมันลอยคอบอกว่าไอ้สัสไอ้เหี้ย แช่น้ำไว้แช่น้ำไว้
อะไรวะ
มึงเอาตัวแช่น้ำไว้ดิ
ใช่ไว้แล้วมันจะได้อะไร
พี่ก็น่ากินแล้วน่าจะร้อนน่าจะเออเอาไปไปนี้ได้
ไอเอ็มมึงจุดจุดจุดเตา
ตามเลย
เอ้า
กูนะ
เอ้า
ตาย กูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย อ่าไอ้เหี้ย
ถ้ามันยืนนิ่งๆเงี้ยแล้วมึงกด control มันจะถอยหลังไอ้กูเพิ่งรู้ไอ้สัส มึงไม่ฟังมันละเอ็ม
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไปเวะรถเก่งอยู่
อุ้ยอุ้ย
แซงแซงแซงสุดจะทำแซงสุดจะทำ
สัตว์
ไอ้เหี้ย
นักล่าในตำนาน มันไม่กล้าเข้าเหรอ
พอบอส โอ้โห โอ้โหฝั่งนี้ก็หนักละ
ไอ้เหี้ยวิ่งหนีอย่างหมาเลย วิ่งหนีอย่างหมาเลย
กูบอกเลยว่าทีเดียวตายกูแค่นั้นแหละ
อุ้ยเออโอ้โหสัส
เอ็มไม่เชื่อสิ่งนี้ เอ็มเอ็มไม่เชื่อสิ่งนี้สู้ไม่ได้
กูได้ไอ้เหี้ย โอ้ยกระเด็น โอ้ยตาปอดเกินไอ้สัส
กูกูเป็นกระเป๋าไปแล้วไอ้เหี้ย
แล้วกูจะรอไอ้เหี้ยอะไรอะไร
เนี่ยเลยกิน
ประเด็นคือไม่โดนกูไงโดนไอ้เอ็ม
ตะอันนี้ตามกดนอนดิ
เช้าแล้วนอนทำเหี้ยอะไร
มา save ก่อน
กูกำลังจะทำเตียง
นี่เตียงมึงอยู่นี่
ดูมันดิดูมัน
นอนละ เฮ้ย เฮ้ยนอนอยู่ อืม ไม่ได้ผลหรอกอ้าว อ้าว อ้าว
เตียงมึงอยู่นี่ไอ้บันไลมานี่อย่าดื้อตามมึงไปกด save ดี
กูก็แต่แต่เมื่อกี้เนี่ยมึงทุบกูพังอ่ะ
นี่ ตามมึงมากด save ดิไอ้บันไล
รอกินอาหารอยู่
ตามมึงกด save ไอ้ซาบ
กินอาหารอยู่เห็นไหมเนี่ย
กดดิ เออนั่นแหละ เอ็มมานอนไอ้เหี้ย
มันเช้าแล้วมึงจะนอนทำเหี้ย
เออมันเช้าแล้ว
ยังไม่เช้า
เช้าแล้ว
กว่าเฮ้ย เหี้ยเขามาสร้างเหี้ยของตัวเองเลยอะ
เออมึงทำอะไรเนี่ย
เออ
โอ้ยเหี้ยดูดิ
เอ็มเอ็ม เอ็ม เอ็ม
นะนะ
มามึงตามกูมา
บอกแล้วดิ
เอ้าไอ้ควาย
เหี้ยไปนอนแล้ว
เออบ้านกูพัง
<laughs> อย่า
ไม
อย่า
่ ไอ้เหี้ยแข็งมาก ไอ้ซอส กูไม่มีระเบิดอะไรไอ้สัส
เอ็ม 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 ไอเอ็ม
มันไปแล้ว
เอ็ม ยี่ห้าแม่มึงเลย